เจริญพรท่านผู้ชม เนื่องจากวันที่ สามสิบเอ็ด เป็นวันสวดมนต์ข้ามปี วันนี้คุณนเรนทร์ปานกลัดและคุณโสพลมยเฉียวว่าง จึงมารีมทีมกันตั้ง ตู้ลำโพง รอไว้ก่อน เพื่อจะได้สะดวกในการเตรียมงานสวดมนต์ข้ามปีครับ โลงชุดเล็กครับท่านผู้ชม นะฮะแค่แปดคูณแปดเท่านั้น แล้วก็ประกอบไปด้วยเสียง มอนิเตอร์ภายใน สิบสอง นิ้วอีก สี่ ตู้ แล้วก็ เสียง side fill ด้านนอกอีก สี่ ตู้ เป็น สิบห้า นิ้วเท่านั้นเองครับ ซึ่ง ระบบเสียงขนาดนี้ ลำโพงขนาดนี้ถือว่ารองรับคน เนื่องในงานสวดมนต์ข้ามปี ได้สบายๆครับ ประกอบกับวันที่ สอง อาตมาจะเดินทางไปต่างประเทศตอนสายๆเกรงว่าเมื่อเสร็จงานแล้วจะเก็บลำบากจะเก็บไม่ทันจึงลงชุด แปดคูณแปด บวกด้วยมอนิเตอร์ สี่ แล้วก็ side fill อีก สี่ เท่านั้นเองครับ เพื่อ ถนอมแรงแล้วก็เพื่อให้การเก็บ สะดวกตั้งสะดวกนะครับ ขณะนี้ก็ กำลังยกลำโพงตั้งอยู่ครับ เป็นซับเบสครับ สิบแปด นิ้วสูตร เจบิน วี สาม ครับ ตั้งซับเบสข้างละสี่ นะฮะก็กลางแหลมอีก double ข้างละสี่ครับ ง่ายๆครับ ยกตู้ลำโพงระบบเสียงจาก หน้ากุฏิซึ่งอยู่หลังศาลาการเปรียญมาไว้หน้าศาลาการเปรียญเท่านั้นเอง นะทำงานกับสองสามคนก็สะดวกสบายนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบเสียงนี่มัน หาคนที่จะช่วยยากแล้วก็ มันเป็นของที่จุกจิกเยอะนะครับ เมื่อยกมาถึงที่ตั้งก็งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นนะฮะ เบาๆสบายๆนะฮะ จุดที่เราเคยตั้งมา ใช้มาหลายงานครับ แล้วก็ เราตั้งในที่ตำแหน่งนี้เวลาเรา ตัดคอร์ด ตัดอะไรต่างๆแต่งเสียงจะง่ายครับ เอาเหล็กสำหรับตั้งเสียงแหลมมาเสียงกลางแหลมมาไว้ ที่ตู้ก่อนต้องบนหลังตู้ครับไม่ห้อยครับปกติเหล็กนี้จะเป็นเหล็กห้อย แต่ว่าเรามาตั้งไว้เพื่อยึดดอกยึดตู้ลำโพงให้แน่นกับ ตู้ซับเบสครับ เสร็จแล้วก็ยก ตู้กลางแหลม double หมายถึงว่ามีเสียงกลางสองดอกแล้วก็เสียงแหลมหนึ่งดอกครับ โครงหล่อ p.Audio ครับ เอาไปตั้งบนหลังตู้แล้วก็เสียบใส่ เหล็ก บาร์แขวนปกติมันเป็นบาร์แขวนแต่เราเอามาเป็นรอง ตั้งลำโพงกลางแหลมเพื่อให้มันแน่น ยึดกับที่ให้สวยงามนะครับมั่นคง นะฮะ แล้วก็ตั้งตู้ลำโพงใส่เข้าไปนะครับลำโพงเสียงกลางแหลมด้านในมี network คุณภาพค่อนข้างจะดีครับ network ชุดนี้ เขาจะมาใช้ network อยู่สองยี่ห้อครับ channel นี้ใช้ ของ Armature นะครับ network Armature สองบวกหนึ่ง แต่อีก channel หนึ่งอาตมาใช้ของ เอส พี Audio โดยน้องฟางครับ นั่นคือ network ที่ใช้สำหรับเสียงกลางแหลม ใช้ระบบสองทางครับ network อนาล็อก สไตล์บ้านๆคนรุ่นเก่าๆนะฮะเรา ยังใช้อนาล็อกอยู่นะครับอยากจะเปลี่ยนมาเป็นดิจิตอลเหมือนคนอื่นเหมือนกันครับ แต่งบประมาณมันค่อนข้างสูง ก็เลย ทนใช้อนาล็อก เดิมๆไปก่อนนะครับ รอมีงบประมาณค่อย ซื้อดิจิตอลมาใช้นะครับ หลังจากตั้งเสร็จเรียบร้อยก็ใช้สเตย์ล็อกให้แน่นครับ เพื่อป้องกันการ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ให้แน่นและมั่นคง นะครับ สำหรับสายสเตย์เนี่ยถ้าสำหรับ ท่านที่ยังไม่ซื้อที่จะซื้อใช้แนะนำว่าให้ซื้อยาวไว้ก่อนครับ เผื่อวันหนึ่งเราจำเป็นต้องใช้ยาวๆมันจะไม่ไม่ลำบาก เหมือนของชุดนี้อาตมาใช้ รัดแปดคูณแปดได้สบายนะครับ อันนี้คุณโสพลไม่เฉียวหรือว่า นามวิทยุสากลคือ Hotel Sierra Eight Lima Uniform Romeo ก็มาถึงครับ หลังจากเสร็จภารกิจ ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์นะครับ จากที่ทำงานประจำประจำก็มาช่วย ศาสนกิจตามที่ตกลงกันไว้ ตกลงกับคุณแหววและก็คุยกันไว้ว่า เราจะตั้งเครื่องเสียงวันนี้นะ ก็มาช่วย เข็น ตู้ลำโพงกลางแหลมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตั้งซ้อนขึ้นไปบนที่ เหล็กบาแขวนนะครับเพื่อยึดให้แน่นๆกับตู้ลำโพง เวลาใช้งานจะมีความปลอดภัย นะฮะไม่เกิดอันตรายแต่อย่างใดครับ งานขนาดนี้ครับใช้แปดคูณแปดเหลือเฟือนะฮะแปดคูณแปดหมายถึงว่าซับเบสแปดตู้กลางแหลมแปดตู้ ถ้าแยกเป็น channel ก็ แต่ละ channel ก็จะมี อย่างละสี่ครับซับเบสสี่กลางแหลมสี่ นะ หลังจากตั้งซ้อนเรียบร้อยก็ล็อกนะครับให้แน่น มั่นคง เพื่อความปลอดภัยครับ ตอนนี้กำลังติดตั้ง channel ซ้ายอยู่ครับ channel ขวาเสร็จไปแล้ว ตอนนี้กำลังตั้งลำโพง channel ซ้ายอยู่ channel นี้เสียงกลางแหลมอาตมาใช้ network ของยี่ห้อ เอส พี Audio by น้องฟางครับ คุณภาพค่อนข้างดีนะฮะ ทดลองเสียงแล้วได้ดังใจ แต่ว่าจะให้ไปแข่งกับ ยี่ห้อดังๆระดับโลกก็ไม่ได้แต่ว่าเราไม่ได้แข่งกับใคร ทำเพื่อใช้ในศาสนกิจเท่านั้นเองครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของวัดช่วยเหลือวัดวาสนาให้ ใช้งาน มีเครื่องมือเครื่องใช้มีระบบเสียงใช้โดยไม่ลำบากครับ และจุดสำคัญคือให้วัดวาสนาได้พึ่งพาความรู้ความสามารถของเราที่มีอยู่ครับ รวมทั้งพึ่งพาสิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ที่สร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณส่วนตัวของอาตมาเองครับ แล้วก็ลงมือสร้างเอง <laughs> คำนวณเองทำเองประกอบขึ้นมาเองจ่ายตังเองใช้งานเอง นะถ้ามันเสียขึ้นมาก็ อะไรที่ไม่ไม่หนักเกินไปก็จะซ่อมเองครับ นะตอนนี้กำลังสลักลูกปืนให้แน่นๆครับไม่ให้หลุดออกมา อาตมาพัฒนามาเรื่อยๆครับจากธรรมดาจาก ตู้ แบบบ้านนอกมาเป็นตู้แบบดูตู้เมืองหน่อยๆ นะครับและหลายคนไม่เข้าใจเข้าใจว่านะฮะ คิดไปเองว่าอาตมาซื้อสำเร็จรูปมานะฮะ ความจริงแล้วอาตมาลงมือเองทำเองครับ โดยมี นะฮะช่างนันและแล้วก็บาแววนี่แหละ คุณสมพลเป็นลูกมือในการทำ ขึ้นมาใช้เรื่องสร้างไม่ใช่เรื่องยากครับท่านผู้ชม ที่มันยากก็คืองบประมาณที่จะสร้างเท่านั้นนะฮะ นะ กว่าจะขนาดนี้ก็หมดไป ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ <laughs>
ทำให้หลายๆวัดไม่กล้าสร้าง รอยืมเพื่อนหรือเช่าเพื่อนอย่างเดียวเพราะต้นทุนมันสูงครับ
อาตมาสร้างไม่เยอะแต่ว่าเวลาใช้งานจริงๆถ้างานไม่ใหญ่จริงๆก็ไม่ยกขึ้นใหญ่มาลงมาครับ ลงชุดขนาดแปดคูณแปดก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็ถือว่า สบายๆครับ นะสบายๆสำหรับงานคอนเสิร์ตแปดคูณแปดนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ
สำหรับงานนี้ชุดขนาดนี้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ
รองรับคนประมาณ สองสามพัน คนได้สบายๆ แต่ว่าอาตมา ไม่ขนาดนั้นนะไม่เหมือนคอนเสิร์ต เวลาเข้างานเปิดแค่เม็ดสองเม็ดเท่านั้นนะไม่เปิดเยอะ นะ <laughs> พอฟังได้ในวัดให้คนรู้เรื่องเป็นอันใช้ได้ไม่จำเป็นต้องอัดแรงเหมือนกับคอนเสิร์ตนะฮะ พวกงานคอนเสิร์ตท่านผู้ชมก็คงจะเคยไปดูอยู่แล้วว่ามีเท่าไหร่ก็อัดกันเท่านั้นนะครับ นะแถวห้องอาตมา เอาเป็นอันว่าให้ใช้งานในวัดได้พอนะฮะฟังกันรู้เรื่องในพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับ เล่นลำโพงโครงหล่อทั้งหมดนะท่านผู้ชม มันขาดแต่ละดอกเนี่ยเรื่องใหญ่เลยครับเวลาซ่อมแต่ละครั้งก็สุดๆครับ และแล้วการตั้งตู้ลำโพงขนาดแปดคูณแปดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเจริญพร